ดูครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้านะครับเข่าซ้ายจึ๊กเข้าไปครับแล้วก็เนี่ยครับศอกซ้ายครับ ทางด้านก้องฟ้าจัดเต็มแล้วนะครับ ทอมมี่หมัดซ้ายคืนครับ แล้วเดี๋ยวดูนะครับจังหวะที่เขาหล่นลงไปกับเข่าซ้ายยัด แล้วคาไว้ครับ เนี่ยครับทางด้าน
เองไม่มีแรงเลยอ่ะ ดูพี่ดูยกสามไม่มีแรงพอขาพลิกไม่มีแรงกำลังจะตื้นแล้วนะเหลือสองรองแล้ว
ใช่ครับเป็นตะคริว เป็นตะคริวปุ๊บทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
อืม ทำไมเดี๋ยวพี่ไปภาคมา
โอ้ครับ น้องยกสามเป็นไรครับเกิดอะไรขึ้น
ตะคริวครับพี่
อ๋อมันตะคริวเหรอไม่ใช่ขาพลิกอะเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อตะคริวมันขึ้น ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
เออ
เป็นไงครับคู่ชกเรามาเป็นไงบ้าง
ก็ น้องเขาแข็งอยู่ครับ
แข็งแรงนะ อึดอัดไหมสามยกที่เราชกเขาอึดอัด
สามยกเหรอครับ ก็ ไม่หมดนี่ครับ
คิดว่าวันนี้นี่เราแพ้เพราะอะไร
น่าจะลดน้ำหนักเยอะครับช่วงเช้า
น้ำหนักเยอะ เราทำมากันทั้งหมดกี่โลไฟนี่
ทำประมาณหกโลครับ
หกโลเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งเยอะไหมเกินเยอะ
เกินเกินสองปอนด์ครับ
สองปอนด์ เลยทำให้ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
ใช่ครับก็
เกี่ยวกับการหยุดไปนานใช่ไหมครับเกี่ยว
ใช่ครับ
ระบบหายใจนะน้องนะ
ก็
ดูครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้านะครับเข่าซ้ายจึ๊กเข้าไปครับแล้วก็เนี่ยครับศอกซ้ายครับ ทางด้านก้องฟ้าจัดเต็มแล้วนะครับ ทอมมี่หมัดซ้ายคืนครับ แล้วเดี๋ยวดูนะครับจังหวะที่เขาหล่นลงไปกับเข่าซ้ายยัด แล้วคาไว้ครับ เนี่ยครับทางด้าน
อืมดูถีบครับแม่โอ้ดรวิทักษ์ทองแผ่บอกว่ายืดเยื้อและอันตรายครับ